ปลาร้าปลาสร้อย หอมๆเลย ใส่ข้าวคั่ว พี่สาวทำเองค่ะ แกเอามาให้ เดี๋ยววันนี้จะเอามาห่อใบตองแล้วปิ้งนะคะ หอมมาก ดูข้าวคั่วเป็นเม็ดๆเลยค่ะ ไม่ได้โขลก เดี๋ยวเราไปห่อกันก่อนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ วางเรียงๆดีๆ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเอาข้าวคั่วใส่ไปด้วยค่ะ เวลากินข้าวคั่วก็จะหอมๆค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมมากค่ะ ตักใส่ไปน้ำลายไหลไป ต้องขอสูตรไว้บ้างแล้ว นี่ค่ะ 3 ตัว เดี๋ยวเรามาห่อกัน ห่อหนาๆหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปปิ้งในกระทะค่ะ สุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาพริกสดนะคะ พริกขี้หนูสวน เดี๋ยวเราไปเก็บ จากต้นมากินสดๆ มันจะหอมๆค่ะ นี่ เอาไปปิ้งในกระทะนะคะ ตั้งกระทะนะคะให้ร้อนเลย แล้วเอาปลาของเราวางลงไปค่ะ ตอนแรกเปิดไฟแรงไว้ก่อนนะคะ แล้วก็พอเราวางเสร็จเราก็เบาเป็นไฟกลางค่ะ แล้วปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ไม่นานค่ะ แป๊บเดียวก็สุกได้กินแล้ว หอมฟุ้งเลยค่ะ หอมทั้งกลิ่นใบตองทั้งกลิ่นปลาร้า พลิกเลยนะคะ พลิกด้านค่ะ ครัวไทยเนี่ยไปอยู่ที่อื่นไม่ได้นะคะเนี่ย ต้องอยู่บ้านนอกอย่างเดียว ถึงจะได้กินเมนูแบบนี้ ไม่งั้นเพื่อนบ้านต้องว่าแน่ๆเลย กลิ่น พลิกแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะคะ โอ้ น่าจะได้ที่แล้วค่ะ ใส่ถาดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน ปุ๊บ ร้อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเป็นสีชมพูเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาพริกใส่ลงไป นี่ค่ะ ปลาร้าปลาสร้อยปิ้ง ใครชอบเหลืองก็ย่างนานหน่อยนะคะ แต่วันนี้เราหิวแล้ว ข้าวคำปลาร้าคำกับพริกขี้หนู อร่อยเลยค่ะ พริกขี้หนูค่ะ หอมมากค่ะ รสชาติดี เปรี้ยว เค็มกำลังดี หอมพริกขี้หนูที่เพิ่งเก็บจากต้นใหม่ๆ อีกคำ นี่ค่ะปลาร้า เอามาใส่บนพริกกับข้าว อร่อยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ตอนนี้ข้างนอกฝนกำลังตกนะคะ